ไปลุยกันต่อครับมาที่ร้านเบอร์เกอร์ช็อตนะครับมาเจอไอ้เลสเตอร์อ้วนนะครับไอ้อ้วนเหม็นแหมว่าไปนั่นครับ <laughs> ไอ้อ้วนเลสเตอร์นะครับมันบอกว่าพอดีฉันไม่ว่างนะเพื่อนเอ้ยวันนี้นะพอดีจะไปปาร์ตี้กับกลุ่ม Angel of Death นะพอดีได้เข้ากลุ่มกับพวกเขาแล้วนะแต่ตังก็ต้องหานะอยากจะให้แกนะไปขายสินค้าให้หน่อยแล้วกันนะนี่เลยแล้วก็มาขายแป้งให้กับชาวแก๊งนะครับเหน็บห่อเป็นมัดข้าวต้มเลยครับทุกคนนะภารกิจนี้ก็ง่ายๆนะแค่แว้นมอเตอร์ไซค์ครับหรือว่าวิ่งไปขายก็ได้นะครับขายให้หมดมัดนะครับแค่นั้นภารกิจก็ผ่านเลยนะครับแต่ว่าก็มีอุปสรรคนิดนึงนะครับในระหว่างทางนะครับเราก็จะได้เจอแก๊งอื่นด้วยนะครับที่มาขายกับเรานะครับเหมือนกับเป็นคู่แข่งนั่นเองครับนี่พอเราขายเสร็จครับแล้วแค่มามอบเงินทั้งหมดให้กับเจ้าเลสเตอร์นั่นแหละนะครับนี่มันก็ขอบคุณเรานะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปครับภารกิจนี้ง่ายจัดกันเลยทีเดียวเชียว และในภารกิจต่อไปครับเวสตันบอกว่ามีข่าวดีครับเราก็มาหามันที่หน้ารูปปั้นโพไซดอนนะครับทุกคนนะโพไซดอนเนี่ยนะ พอเรามาถึงแล้วครับเวสตันบอกว่าไอ้พวก FBI นะมันต้องการแก้ไขพวกระบบเครื่องดักฟังผิดกฎหมายนะพอดีมันส่งสัญญาณรบกวนพวกเขาในการทำงานนะถ้าแกทำได้นี่พวกเขาจะบอกไอ้หนอนบ่อนไส้ในกลุ่มไทแอนให้กับแกด้วยเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับภารกิจเนี่ยและทีนี้ครับเราก็ไปตามหาไอ้เครื่องส่งสัญญาณต่างๆนะครับจะมีอยู่3จุดนะครับทุกคนนะแต่ที่จริงนี่มีอยู่ประมาณสัก2จุดนะเพราะว่าจุดแรกมีแค่พวกแก๊งที่ปล่อยสัญญาณรบกวนพวก FBI เนาะ แล้วก็จุดที่2นะครับก็จะเป็นจุดที่ดาดฟ้าครับภารกิจนี้ยากเอาเรื่องนะเพราะว่าไม่มีจุดบอกนะครับเราต้องขับไปตามเมืองนะครับแล้วก็ค้นหาเอานั่นเองครับนี่มันก็จะมีเครื่องอยู่ตรงหลังคา1จุดเนาะส่วนอันสุดท้ายนี่มันจะเป็นรถตู้ครับเราต้องขับหาเอานะครับในเมืองไม่มีจุดบอกอีกแล้วครับท่านนะครับเราทำลายเสร็จนะครับภารกิจก็จะเสร็จสิ้นเลย ในภารกิจต่อไปครับเราจะเจอกับอิตาลุง Hsin Jaoming ครับนี่มันมาแจ้งเรานะครับว่าตอนนี้พวกแก๊งเกาหลีนะมันกำลังจะส่งอาวุธหนักกันนะที่ท่าเรือนะอยากจะให้แกไปกำจัดพวกมันหน่อยนะเพราะว่าถ้าพวกมันได้อาวุธพวกนั้นไปนะบอกเลยว่าแก๊งมันโหดแน่นอนเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนี่เลย <laughs> และทีนี้ครับเราก็ไปจัดการพวกแก๊งเกาหลีครับที่กำลังจะส่งมอบอาวุธกันนั่นแหละนะครับบอกเลยว่ามาเต็มกันเลยทีเดียวเชียวเนาะนี่เลยก็จะมีหัวหน้าใหญ่นะครับที่ขับเรือออกไปเนาะแล้วก็ตามล่ามันไปนะไอ้พวกแก๊งเกาหลีครับที่หลบหนีไปนะมันเป็นแก๊งเกาหลีมิดทาวน์นะครับทุกคนชื่อมันนะถ้าทุกคนลืมนะครับนี่จัดการเสร็จภารกิจก็เสร็จสิ้นครับง่ายจัดอีกแล้วครับท่าน ในภารกิจต่อไปครับมาหารูดี้ที่ร้านซักผ้านะครับนี่พอมาถึงแล้วครับไอ้รูดี้มันบอกว่านะครับมันมีแผนการนะที่ทำไปแล้วนะครับก็คือมันเอาเครื่องดักฟังนะครับไปซ่อนไว้ในรถของแก๊งครอปบ้านะครับหรือว่าไอ้จิมมี่ครอปบ้านะต้องการให้เรานะครับไปขโมยรถคันนั้นมานะครับและมันก็จะเอาเครื่องบันทึกเสียงที่มันบันทึกไว้นะครับมาฟังเนาะว่ามันคุยอะไรกันบ้างนะครับและข้อความต่างๆนะครับมันมีเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มไทแอดหรือเปล่านะครับแบบมันเอาแก๊งเราไปขายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนี่ในระหว่างทางครับเราก็จะได้เจอกับพวกแก๊งเมสซิน่าด้วยนะครับทุกคนนะก็จัดการให้หมดเลยนะทั้งเมสซิน่าทั้งคอปบ้าอะไรต่างๆครับทุกคนนะฆ่าให้หมดให้เรียบเลยทีเดียวเชียวครับนี่ส่วนวิธีเข้าเมื่อกี้ครับทุกคนเห็นแวบๆใช่ไหมประตูมันไม่เปิดนะเราต้องทำลายรถถังน้ำมันก่อนเนาะถึงจะจัดการได้ถึงจะเข้าไปได้เนาะและพอเราจัดการเสร็จครับเอามาส่งให้รูดี้ครับที่ร้านเดิมนั่นแหละนะครับมันก็จะขอไป เขาเรียกว่านะไปฟังก่อนเนาะไปฟังเครื่องบันทึกเสียงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งเราอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง ไปลุยกันต่อครับในภารกิจต่อไปครับ Hsin Jaoming ครับบอกว่าตอนนี้หัวหน้าแก๊งพวกเกาหลีเนี่ยพวกมิดไซส์น่ะมันต้องการคุยกับตำรวจนะมันกำลังจะไปคุยด้วยและดูเหมือนว่ามันอยากจะออกไปเป็นอิสระจากพวกเราแล้วนี่ก็คือตอนนี้ครับเหมือนกับพวกแก๊งเกาหลีครับมันทำงานให้กับอิตาลุงซินด้วยครับเป็นเหมือนลูกน้องเป็นเหมือนเบเนาะและดูเหมือนว่าพวกมันนะครับก็ไม่อยากจะเป็นเบต่อไปครับนี่มันก็อยากเป็นอิสระนะก็เลยไปต่อรองกับตำรวจนะครับเหมือนอยากแยกตัวจากกลุ่มไทแอดนั่นแหละนะครับแต่ลุงซินบอกว่าเฮ้ยหวงไปทำลายแล้วก็จัดการพวกมันนะระเบิดฐานทัพให้มันเรียบเลยเพื่อสั่งสอนให้มันรู้นะว่าไม่ควรแยกตัวเป็นอิสระจากพวกเรานี่เราก็มาจัดการให้กับตะลุงซินครับระเบิดไปหลายจุดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนนะในภารกิจนี้ครับนี่ภารกิจนี้จัดการเสร็จครับแล้วก็ต้องรีบวิ่งหนีออกมาครับนี่ฉากแอคชั่นครับทุกคนนะ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวครับนี่หลบหนีมาทางน้ำครับภารกิจก็จะเสร็จสิ้นเลย ในภารกิจต่อไปครับตามหาหนอนบ่อนไส้กันต่อครับไม่รู้ว่าใครนะครับที่เอาดาบไปตอนนี้ครับแล้วก็พยายามหาข้อมูลต่างๆนะครับนี่เลยเลสเตอร์บอกว่าดูเหมือนว่าแฟนสาวของหัวหน้าแก๊ง Angel of Death นี่เขาน่าจะรู้อยู่นะว่าไอ้หนอนบ่อนไส้นี่มันคือใครและวันนี้นะเราก็ต้องไปทำงานให้กับพวกเขานะถ้าทำได้นี่เราอาจจะมีโอกาสเข้าใกล้แฟนสาวของหัวหน้าก็ได้นะเพราะว่าแฟนสาวของหัวหน้าอาจจะรู้เรื่องหนอนบ่อนไส้นี้นั่นเองครับนี่ภารกิจนี้ครับแล้วก็ต้องไปคุ้มกันรถนะครับที่กำลังจะส่งของของพวกแก๊ง Angel of Death ครับนี่ในระหว่างทางครับก็ เจอแก๊ง The Rod นะครับที่มาจู่โจมนั่นเองครับนี่2แก๊งไม่ชอบกันเนาะระหว่าง The Rod MC แล้วก็ Angel of Death ครับนี่เดี๋ยวมาดูครับทุกคนว่าจะรู้เรื่องราวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ประเด็นก็คือเล่นจบทีไลน์นี่ภารกิจเสร็จสิ้นเนาะก็ไม่บอกนะครับว่าตกลงนี่มันคือใครกันแน่นะครับทุกคนนะไอ้พวกที่อยู่เบื้องหลังนะครับนี่พอจบภารกิจแล้วครับทุกคนนี่เลย See you again baby อ้าวซะงั้นเดียวเดี๋ยวตกลงนี่มึงหลอกให้กูมาทำงานหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> และในภารกิจต่อไปก็ทุกคนไปหาโรดี้ครับดูเหมือนว่าจะเจอหนอนบ่อนไส้แล้วนะครับและไอ้หนอนบ่อนไส้ที่มันขายข่าวให้พวกแก๊งไทแอดนะครับมันก็คือแก๊งคอบบ้าทั้งหมดนั่นแหละครับทุกคนนะแต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดในแก๊งนะครับก็ต้องไปจัดการเฉพาะคนที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกนะครับก็จดรายชื่อมาแล้วก็จัดการให้หมดนั่นเองครับทุกคนภารกิจเนี่ยนะครับตกลงมันไปขายข่าวอะไรให้มึงวะเนี่ยทำไมต้องฆ่าจนหมดแก๊งเลยทีเดียวเชียวนะครับจังหวะนี้นะครับนี่ก็คือมันต่อจากภารกิจก่อนนะที่ได้บันทึกเสียงมาเนาะเขาก็ไปฟังนะครับว่าใครคือหนอนบ่อนไส้นะที่เอาแก๊งไทแอดไปขายนี่แก๊งไทแอดนี่มันยิ่งใหญ่จุงเบยนะครับทุกคนนะ <laughs> ก็จัดการพวกหนอนบ่อนไส้หมดครับนี่จัดการเสร็จภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนะครับแต่ก็ถือว่ายากอยู่ครับภารกิจนี้นะเล่น 2-3 ครั้งนะครับกว่าจะผ่านเนี่ยนี่โอ้โหดูดิตำรวจอะไรวะเนี่ย2-3 คันเลยทีเดียวเชียว และในภารกิจต่อไปครับไร้สาระสุดๆเลยครับทุกคนนะก็คือภารกิจที่เจ้าเวสตันครับมันทำรถหายครับทุกคนนะจังหวะนี้ครับและเป็นรถที่เมียมันซื้อให้ครับและที่สำคัญครับมันไม่อยากให้รถเป็นรอยนะครับแต่มันสำคัญสุดที่สุดกว่านั้นครับทุกคนนะสิ่งสำคัญในรถก็คือมันมีเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับที่สามารถนำไอ้เวสตันเข้าคุกได้ครับเนื่องจากมันเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะแล้วก็ติดต่อกับพวกโจรอะไรต่างๆนั่นเองครับทุกคนนะมันก็อยากให้เราไปชิงรถคันนั้นกลับคืนมานะครับประเด็นก็คือทำไมมึงไม่ล็อกรถวะเนี่ย <laughs> นี่เราก็ต้องขับตามเพื่อชิงรถกลับคืนมาแหละครับทุกคนในภารกิจเนี้ยนะครับและแก๊งที่ขโมยไปครับทุกคนนะเป็นแก๊ง Angel Update ตัวทุกคนจังหวะนี้ครับไปคุยกับเลสเตอร์ได้ป่าวะเนี่ยเลสเตอร์บอกว่าเอ้ยกูไม่เกี่ยวนะเมีย <laughs> อ่ะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันครับทุกคนนะแล้วก็ต้องไปตามล่ารถคันนั้นมาครับนี่พอได้แล้วครับเนื่องจากมันไม่อยากให้รถตัวเองเป็นรอยนะเราก็ต้องเอาไปซ่อมให้มันด้วยครับจังหวะนี้โอ้เวสตันมึงนี่เอาทุกอย่างเลยทีเดียวเชียวครับนี่หลังจากนั้นครับเราต้องขับรถกลับอย่างระวังเนาะเพื่อไม่ให้รถมันพังด้วยครับทุกคนนะเหตุผลที่มันมีขีดสีน้ำเงินขึ้นมาครับทีนี้เราก็ไปแอบสักซอกหนึ่งครับทุกคนนะซอกไหนก็ได้ครับนี่ ไปจอดนะครับ แล้วเราก็มาที่หลังรถนะครับ นี่มันจะยากอะไรวะเวสตันมึงจะเก็บหลักฐานที่จะให้มึงเข้าคุก เก็บไว้ทำไมวะเนี่ยมันก็ทำลายทิ้งสิวะอะไรเงี้ยครับทุกคนนะแล้วก็เผาหลักฐานทั้งหมดทิ้งครับทุกคนนะภารกิจก็จะเสร็จสิ้นครับแหมง่ายนิดเดียวเวสตันมึงนี่โง่จัดเลยทีเดียวเจียว และในภารกิจต่อไปครับหวงก็มาเจอกับรูดี้ครับนี่เฮ้ยรูดี้เอาเครื่องบันทึกเสียงมาให้กับฉันซะส่งก๊อปปี้มาก็ได้นะไป write แผ่นมาก็ดีนะเพื่อนเอ๋ยก็ต้องการเครื่องบันทึกเสียงนะหรือว่าม้วนเทปที่บันทึกเสียงพวกที่บอกว่ามีหนอนบ่อนไส้ในแก๊งไทแอดครับนี่จะได้เอาไปให้ลุงซินเนาะ แต่นี้ครับรูดี้ก็ยังไม่ยอมให้เราครับรูดี้บอกว่าแกต้องทำงานชิ้นสุดท้ายกับฉันก่อนนะพอดีฉันกำลังจะไปพบพวกครอบบ้าอยู่พอดีฉันจะไปเจรจาสงบศึกกับพวกมันนะก็คือพวกมันนะจะมาเจรจาสงบศึกกับอีตารูดี้ครับแต่อีตารูดี้ครับนี่มันจะมาแอบซุ่มจัดการพวกแก๊งครอบบ้าให้หมดนั่นเองครับโดยใช้เรานะครับมาซุ่มโจมตีโดยการใช้ sniper นั่นเองครับนี่เพื่อจัดการแก๊งครอบบ้าให้หมดนะเผื่อไอ้รูดี้มันจะกลายเป็นอิสระจากแก๊งครอบบ้าครับพูดง่ายๆนะครับนี่ในภารกิจนี้ครับเราก็จะได้เจอกับหัวหน้าแก๊งครอบบ้าด้วยนะครับที่มันมาคุยกันเนาะ นี่ครับเฮ้ยหวัดดีโดมเอ้ย เจอกันหน่อยเด้อเซ่นี่อะไรเงี้ยนะมึงตายแน่นอนนะจังหวะนี้ว่ามีคนคุมกูอยู่นะแต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามก็คิดเหมือนกับไอ้รูดี้เหมือนกันครับก็อยากจัดการรูดี้เนาะส่วนเราก็อยากจัดการไอ้แก๊งคอบบ้าเหมือนกันครับต่างคนต่างคิดฆ่ากันครับแต่ก็ไม่นึกนะว่าจะมี sniper ที่หลบซ่อนอยู่ครับนี่ยิงมาจากดาวเทียมเลยมั้งเนี่ย <laughs> เราก็ช่วยยิงครับจนกว่าอีตาลุงรูดี้จะหนีออกมาได้ครับลุงแล้วไอ้ม้วนเทปผมละลุง <laughs> เอาทิ้งกูไว้ด้วยประเด็น